มาเรื่องเลยครับเพื่อนๆนี่ถือว่าเป็นข่าวดีขับทาง อี อี ซี ก็ว่าได้นะครับกองทัพทุนจากทางเกาหลีใต้นะฮะจับมือกับทางไทยครับลงทุนก้อนมหึมากว่า เก้าจุดแสนล้านบาทเลยทีเดียวที่ดินตรงไหนจะเติบโตแบบก้าวกระโดดคนไทยจะรวยหรือไม่ในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับรวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้นดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีกหกเดือนข้างหน้าอีกสามปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ชวนคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้ชวนคุยนะครับเรื่องของดีลมหึมานะครับจากทางเกาหลีใต้นะทั้งตัวของฮุนไดนะครับตัว เอส เค ครับที่เตรียมขนเงินยักษ์ใหญ่เนี่ยเข้ามาบุกไทยเขาไม่ได้มาเที่ยวนะครับเขามาสร้างฐานทัพอุตสาหกรรมไฮเทคครับแถมรัฐบาลไทยหรือเกาหลีใต้เนี่ยครับก็จับมือกันนะปิดดีลการค้ากว่า เก้าจุดเจ็ด แสนล้านบาทครับมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังครับคือที่ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจโลกค่อนข้างที่จะปั่นป่วนอย่างยิ่งเลยใช่ไหมครับอเมริกาเอยจีนเอยเนี่ยเขาก็ตีกันครับยุโรปเองก็มีความที่ไม่แน่นอนนะครับพวกชาติที่เขาเจริญแล้วเนี่ยอย่างเช่นเกาหลีใต้เนี่ยเขาต้องมองหาบ้านหลังที่สองครับที่จะมาผลิตนะครับมาลงทุนทำของไฮเทคทำของแพงๆครับที่มันปลอดภัยจริงๆมั่นคงจริงๆครับและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเขาเนี่ยเลือกประเทศไทยบ้านเราครับตอนนี้ทางรัฐบาลของเขาเนี่ยกำลังเจรจากันแบบสุดๆเลยนะครับเจรจากันไป หกถึงเจ็ด รอบแล้วนะครับเรียกว่าคืบหน้าไปมากนะตกลงกันไปแล้ว สิบเก้า บทจาก ยี่สิบสี่ บทนะครับแล้วเขาก็ตั้งเป้าเลยว่าจะต้องปิดดีลนี้ให้เสร็จให้ได้แล้วก็ประกาศความสำเร็จนี้ภายในงานประชุมใหญ่ เอเปก นะครับที่กรุงโซลในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี้แล้วครับก็เรียกว่าเร่งกันอย่างเต็มที่เลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยโดยรวมเนี่ยมันก็ผ่านฉลุยนะครับแต่ถามว่าเป้าหมายต่อไปของนายกเนี่ยจะทำยังไงนายกอนุทินเนี่ยก็ประกาศชัดเลยนะครับว่าคุยกับประธานาธิบดีของเกาหลีใต้แล้วเราจะดันการค้าสองประเทศนะครับจากวันนี้เนี่ยที่มูลค่าอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์เนี่ยนะครับหรือประมาณ ห้าแสนล้านบาทเนี่ยจะดันไปให้ทะลุ สามหมื่น ล้านเลยครับ สามหมื่น ล้านเนี่ยตัวกลมๆก็คือ เก้าจุดเจ็ด แสนล้านบาทนะครับนั่นคือการตั้งเป้าเพิ่มเท่าตัวฮะไม่ใช่แค่โตปีละ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มันจะเป็น double เลยครับนั่นหมายความว่าเขาเนี่ยนะครับต้องซื้อของจากเราอีกมหาศาลครับและเขาต้องขนเงินมาลงทุนบ้านเราอีกมากมายทีนี้ครับพอถนนเนี่ยมันเปิดแล้วนะก็คือตัว เอฟ ที เอ เนี่ยเปิดแล้วนะครับเป้าหมายก็ชัดเจนครับคือ เก้าจุดเจ็ด แสนล้านครับคำถามคือแล้วขุนพลเลยครับขุนพลที่จะยกทัพนำมาเนี่ยคือกลุ่มแชโบลนั่นเองกลุ่มแชโบลเนี่ยเทียบง่ายๆครับก็คืออาณาจักรธุรกิจที่นำทีมโดยกลุ่มตระกูลใหญ่ๆอย่างเช่นซัมซุงฮุนได เอส เค Group นะครับ แอล จี ครับ คือพวกนี้คือตระกูลกลุ่มเดียวกันหมดนะครับ มันจะต่างจากตัวเครสึของทางญี่ปุ่นนะครับ อันนั้นเขาจะจ้างมืออาชีพมาบริหาร จะมีการถือหุ้นไขว้กันนะฮะ แต่แชโบเนี่ยคือเจ้าสัวครับ ผู้ครอบครัวผู้ก่อตั้งกลุ่มคุมนั่นเองครับ ข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับ คือเวลาเขาตัดสินใจเนี่ยนะก็จะมาเปรี้ยงเดียวเลย ไปไทยตู้มเงินมาทันที ไม่ต้องประชุมบอร์ดเยอะ นี่คือสไตล์ของเขานะครับและตอนนี้เนี่ยเจ้าสัวเกาหลีเนี่ยนะครับเขากำลังมุ่งหน้าไปที่ไทยครับ ซึ่งล่าสุดนะครับเขามากันในงานตัวชื่อว่า Ignite Thailand Korea Business Forum นะครับที่กรุงโซลนะ ทาง บี โอ ไอ เนี่ยหรือว่าบอร์ดส่งเสริมของการลงทุนเราเนี่ยนะครับก็กางแผนให้เขาดูเลยว่าไทยเราเนี่ยพร้อมแค่ไหนครับ คือเราเนี่ยไม่ได้มีแค่รอยยิ้มสยามนะครับ แต่เรามีของเจ๋งๆอยู่เยอะนะครับ เช่นพวก บี โอ ไอ ก็บอกเลยว่าเรามีทักษะแรงงานสูงเนี่ยนะครับ หกแสนสามหมื่น คนครับ แล้วก็เรามีตลาด อี วี ที่โตระเบิดโตมากๆครับ มีรถยนต์ อี วี วิ่งในไทยกว่า เจ็ดแสนหกหมื่น คันแล้ว แล้วมีที่ชาร์จกว่า สามพันสี่ร้อย กว่าแห่งครับ และนี่คือเราปูพรมแดงของอุตสาหกรรมอนาคตรอเอาไว้แล้วหมดแล้วครับ รู้ไหมครับว่าทางแชโบเนี่ยขุนพลกองทุนจากเกาหลีเขาเอาอะไรมาบ้าง หนึ่งเลย เขาเอาฮุนไดมาครับ ฮุนไดเนี่ยเจ้านี้ทำรถยนต์ใช่ไหมครับ ทาง บี โอ ไอ เนี่ยก็อนุมัติแล้วนะครับว่าเขาจะมาตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ อี วี นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่ไทยครับ คือไม่ได้มาแค่ประกอบนะครับ มาตั้งฐานการผลิตเลยนะครับ แล้วคิดว่าจะผลิตได้ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับ ที่สองก็คือ เอส เค Group นะครับ เจ้านี้ยิ่งไฮเทคไปใหญ่เลยครับ ก็คือแบตเตอรี่ที่ใช้แล้วเนี่ยก็มารีไซเคิลที่นี่หมดเลยครับ เพื่อนๆทุกคนต้องคิดว่ารถ อี วี นะครับ มันจะเต็มถนนได้อีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า จะมีรถ อี วี วิ่งกันไปหมดเลยคำถามคือแบตเตอรี่เก่าเนี่ยมันก็จะล้นโลกด้วยนะครับ และนี่คือทองคำในอนาคตเลยครับ การรีไซเคิลพวกนี้คือหัวใจเลย และ เอส เค เนี่ยเขามาเลือกทำที่ไทยของเราครับ และสามนะครับ แอล เอช Corporation นะครับ หรือว่า Korea Land and Housing ซึ่งนี้ต้องบอกว่าเกี่ยวกับที่ดินโดยตรงเลยนะครับ มันคือการเคหะของรัฐบาลเกาหลีใต้ครับ คือเขามาทำอะไรครับ เขามาเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางกนอนะครับ หรือว่าการนิคมของไทยแล้วนะครับ เขากำลังมาสร้างนิคมอุตสาหกรรมเกาหลีโดยเฉพาะครับ เขาจะยกทัพพวกซัพพลายเออร์เกาหลีเนี่ยมาตั้งฐานที่นี่เลยนะครับ ล่าสุดผู้บริหารเนี่ยเขาก็บินมาดูที่ดินแล้วนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเหมาะสุดให้ทายที่ไหน ก็คือ อี อี ซี บ้านเรานั่นแหละครับ แต่คนสงสัยว่าทำไมเขาไม่ไปเวียดนามล่ะ เวียดนามก็ดูบูมบูมเห็นข่าวซัมซุงก็ไปที่นั่นเยอะนะครับ ทุกๆคนครับ ที่นี่ต้องบอกว่าคนไทยต้องภูมิใจเลยนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้ครับ เวียดนามเนี่ยเป็นเสมือนโรงครัวที่เก่งมากครับ รับจ้างประกอบประกอบเก่งค่าแรงถูก ปัญหาคืออะไรไหมครับ ปัญหาคือว่ามันเหมือนครัวที่ต้องนำเข้าวัตถุดิบเกือบทุกอย่างจากเมืองนอกครับ ตอนนำเข้าชิ้นส่วนจากจีน จากไต้หวันมาประกอบแปะๆส่งออก แต่ไทยเราไม่ใช่ครับ ไทยเราไม่ใช่แค่โรงครัวครับ ไทยเราเป็นระบบนิเวศนะครับที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบครับ เราคือโรงครัวที่เป็นเจ้าของฟาร์มผักฟาร์มไก่แล้วก็โรงไฟฟ้าในตัวเองด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆรู้อะไรไหมครับว่าหัวใจสำคัญของชิปไฟฟ้าชนิดคืออะไรครับ มันคือแผงวงจรพิมพ์ครับ หรือว่าตัว พี ซี บี ครับไอ้ พี ซี บี แผงเขียวๆนี่นะครับ มันมีลายทองแดง มีชิปแปะอยู่เต็มไปหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือรถ อี วี หรือไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ เอ ไอ เนี่ย มันต้องมี พี ซี บี ทั้งหมดครับ มันคือเส้นเลือดใหญ่ ของอุตสาหกรรมนี้ครับ แล้วเพื่อนๆทราบไหมครับว่าและใครคือเบอร์หนึ่งในอาเซียนที่ผลิตไอ้แผงนี้ถูกต้องเลยครับไทยแลนด์บ้านเราครับ เรานะครับคือเบอร์หนึ่งอาเซียนและติด top five ของโลกของเรานะครับ เราเนี่ยมีบริษัทห่วงโซ่นี้กว่า สามพัน แห่งเลยนะครับทำตั้งแต่เรื่องนี้เนี่ยมาอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ ปี จนเราเชี่ยวชาญแล้ว ดังนั้นเนี่ยเวลาฮุนไดจะมาตั้งโรงงาน อี วี ครับเขาไม่ต้องมาสั่งแผงวงจรจากไต้หวันหรือกับจีนครับเขาเนี่ยมาซื้อในระยองชลบุรีได้เลย และเวลาที่ เอส เค เนี่ยจะมารีไซเคิลแบตเตอรี่นะครับเขาก็รู้ว่าที่นี่เนี่ยมีโรงงานพร้อมที่จะรับของทำต่อได้เลยครับและนี่คือความเหนือชั้นที่ทางเวียดนามไม่มี และเกาหลีเนี่ยเขาก็มองขาดครับ เขาเนี่ยไปเวียดนามเพื่อจ้างประกอบใช้แรงงานราคาถูกและแรงงานเยอะๆใช่ไหมครับ แต่เข้ามาไทยเนี่ยเขาจะมาเล่นของใหญ่ครับเขามาทำของไฮเทคกันครับ คือเรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรรู้ไหมครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าไทยเราเนี่ยไม่ตกขบวนนะครับ แต่เรากำลังอัปเกรดขบวนจากโรงงานรับจ้างประกอบรถกระบะ ให้กลายเป็นผลิตสมองกลไฮเทคฐานผลิต อี วี แล้วก็ชิปอัจฉริยะและแน่นอนว่าพอเงินก้อนใหญ่จากแชโบลเนี่ยมันไหลเข้ามา สิ่งแรกที่ต้องไปหาคืออะไร คือที่ดินครับทุกคน และตอนนี้ที่ดินใน อี อี ซี นะครับชลบุรีระยองฉะเชิงเทราเนี่ยไม่ได้แค่ว่าน่าสนใจนะ แต่มันกำลังร้อนระอุลุกเป็นไฟครับ จากข้อมูลของทาง บี โอ ไอ เนี่ยเขาบอกไว้ว่าครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ เงินลงทุนสูงถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ของทั้งประเทศ มันกระจุกอยู่ที่ อี อี ซี อย่างเดียวเลยฮะ และผมก็มีข้อมูลตัวเลขนะครับว่าราคาที่ดินของที่นี่เนี่ยมันพุ่งสูงขนาดไหนครับ ไตรมาสล่าสุดนะครับ ไตรมาสแรกในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันดับหนึ่งที่วิ่งแรงก็คืออำเภอบางละมุงที่ชลบุรีครับ แถวๆพัทยาฮะ รู้ไหมครับวิ่งไปเท่าไหร่ มันบวกไป หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ วิ่งไปเท่าตัวกว่าๆในปีเดียว อันนี้ที่วิ่งเพราะอะไรไหมครับ เพราะพวกผู้บริหารผู้ตาต่างชาติเนี่ยนะครับ คนรวยๆเนี่ยเขาเข้ามาทำงานในนิคมครับ เขาต้องหาบ้านพักตากอากาศหาคอนโดหรู มันคือผลกระทบต่อเนื่องนั่นเอง อันดับสองครับศรีราชาชลบุรีครับ วิ่งไป แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ชัดเจนครับศรีราชามันคือเมืองหลวงของคนญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเมืองหลวงของคนเกาหลีมาทำงานเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าที่นี่มีที่อยู่ดีโรงเรียนดีโรงพยาบาลดี อันดับสามครับอำเภอบ้านค่ายที่ระยองครับ วิ่งไป สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้คือที่ตั้งของนิคมโดยตรงโดยรอบนะครับ พวกโรงงานเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้ฮะ เห็นภาพไหมครับว่าเงินเนี่ยมันวิ่งดักรอไปหมดแล้วนะครับ แน่นขนาดไหนครับ ตอนนี้รัฐบาลเนี่ยต้องขยาย อี อี ซี เพิ่มครับ การจะเอาจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยเข้าเป็นจังหวัดที่สี่ของ อี อี ซี ด้วยนะครับ ข่าวนี้เลยครับ ปราจีนบุรีที่เคยเงียบๆติดเขาใหญ่เนี่ยอาจจะตื่นขึ้นครับ เพราะว่าจะกลายเป็นพื้นที่รองรับการลงทุนที่ล้นจากชลบุรีและก็ระยองนั่นเอง สรุปสั้นๆนะครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นข่าวดี สามสี่ เรื่องซ้อนเลยก็ว่าได้ที่ไทยกับเกาหลีเนี่ยบรรลุข้อตกลงปิดดีลตัว เอฟ ที เอ กันได้แล้วนะครับ จะเรียกว่าดึงการค้าให้เพิ่มขึ้นไป เก้าจุดแสนล้านบาท จะมีกองทัพแชมโบนะครับ ฮุนได เอส เค Group ขนเงินมหาศาลมาตั้งถิ่นฐานผลิตต้น อี วี ที่นี่ และไทยเราเนี่ยมีระบบนิเวศไฮเทคที่ยอดเยี่ยมมาก ซึ่ง อี อี ซี เนี่ยราคาที่เติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะครับอาจจะเพิ่มตัวปราจีนบุรีเข้าไปด้วยครับ ต้องบอกว่าใครมีที่ใครมีอสังหาแถวนี้เนี่ยเรียกว่าโชคดีมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับ และถ้าใครนะครับอยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อยากจะเรียนรู้การลงทุน ลงทุนในให้ได้ค่าค่าเช่า กู้เงินมาดอกเบี้ยต่ำผ่อนเป็นบวก ต้องห้ามพลาดคอร์สนี้ครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะครับ เป็นสัมมนาสด สอง วันนะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน แคปหน้าจอนี้มาแล้วก็แอดไปที่ ไลน์ แอท Kim Property Life นะครับ สุดท้ายนี้ถือเรื่องก่อนก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.